องสามสวัสดีครับ ผมนายวนัทนาคอนุเคราะห์เลขที่แปดครับ
สวัสดีครับ ผมนายอภิสิทธิ์ สนอนันท์เลขที่ยี่สิบห้าครับ
สวัสดีครับ ผมนายสันทนัทเหลืองทองเลขที่สิบเจ็ดครับ
สวัสดีครับ ผมนายพีรพัฒน์ เจทรเลขที่ยี่สิบหกครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องแชร์ฮับกันนะครับ
หลักการทำงานนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่สุดในการเชื่อมต่อเครือข่าย โดยการทำงานอยู่ใน layer หนึ่งของแบบจำลอง OSI มันจะส่งสำเนาข้อมูล ออกไปยังจุดพอร์ตที่เลือกทั้งหมดนะครับ
สองนะครับ
คนเล็ก
ปัจจุบันยังใช้อยู่ไหม ปัจจุบันแทบจะไม่มีการใช้แชร์ฮับในเครื่อง ในเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทั่วไป ถูกแทนด้วยสวิตช์โดยสมบูรณ์
ราคาเท่าไหร่นะครับ ปัจจุบันไม่มีขายไม่มีขายในท้องตลาดนะครับ หากมีก็จะมีรุ่นเก่าๆเลยครับ
ข้อดีข้อเสีย โดยรวม แชร์ฮับเป็นเทคโนโลยีที่ถูกออกแบบมาเพื่อความง่ายและต้นทุนต่ำ แต่มีข้อเสียเรื่องประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงมาก จึงไม่นิยมใช้เครือข่ายคอมพิวเตอร์ในปัจจุบัน ขอจบ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
เพียงเท่านี้
ขอบคุณครับ